เราจะมาเจอ จะรีวิวเรื่องของการเปลี่ยน โช้ค ฝากระโปรงท้ายกันนะครับ ที่มันเริ่มหมดอายุ แล้วแล้วก็ไม่มีแรงในการ เบรกหรือ หรือค้ำยัน ฝาท้ายรถยนต์นะครับ โอเคเรามาเปิดดูกันครับ โอเคแล้วก็แกะออกมาจากกล่องเรียบร้อยแล้วครับผม โอ้ ก็เป็นประมาณนี้ ตัวนี้สั่งซื้อจาก Lazada นะครับ เอาแบบที่ไม่แพงมาก โอเคเดี๋ยวเราไปใส่กันครับ นี่ครับคือวิธีที่ถอดนะครับเอาไขควง นะครับตัวนี้นะครับ ไว้ค้างไว้ เหมือนกันแล้วก็ดึงออก อ่าเรียบร้อยง่ายไหมง่ายมาก ข้างล่างก็ทำเหมือนกันครับ จุ๊บ ปึ๊บ แล้วเราก็ดึงออกโอ้ ทำไมหมุนอย่างนี้ ง่ายมาก ตอนใส่ ใส่ง่ายๆ ก็เพียงแค่ วางในนี้แล้วก็ กดเข้าไป อันนี้ก็เช่นเดียวกันก็ กดเข้าไปนะครับ โอ้ จบ เรียบร้อย อันนี้ สามอ่าโชคมีโชคละ เด้งละ อ่าลองเปิดนะครับ โอ้สวยงาม